สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บ ดอกโสนไปทำขนมนะคะ นี่เรามา วันนี้มาสมุทรปราการนะคะ นี่ ดู อันนี้ทางด่วน นี่นะคะ จะเอาไปทำขนมเนาะเราก็ต้องมาเก็บก่อนนะคะ เยอะเลย นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ได้สักประมาณ โลนึงมั้งเนี่ย เก็บมา นี่นะคะ ดอกเหลืองๆหอมๆนะคะ ดอกสโหนนี่เขาก็จะหอมเนาะเอาไปทำขนมนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำขนมกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมดอกโสนเนาะ ขนมโบราณนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้หาทานยากแล้วเนาะ ไม่ค่อยมีเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อย ทานไม่ค่อยเป็นเนาะ นี่นะคะก็จะมีนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยเนาะก็จะมีนี่นะคะ ดอกโสน นี่อันนี้เราก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างแบบก้านออกหมดแล้วนะคะ ก็จะมีเกลือ ก็น้ำตาล อันนี้สองอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำ น้ำเอาไว้มาชุบกับดอกโสนเนาะ แล้วก็จะมีมะพร้าว อันนี้นะคะ อันนี้มะพร้าวขูดทึนทึกเนาะนี่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะคะเพื่อนๆนี่ถ้าแก่เกินไปก็จะแข็งเนาะก็จะมีมะพร้าวอันนี้ก็มะพร้าวขูดทึนทึกเหมือนกันนะคะ แต่เราเอาไป ขูดกับกระต่ายเนาะ ก็จะมีแป้ง อันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะ ถ้าใครมี แป้งเค้กเนาะเอามาใส่สักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็จะดีเนาะขนมเราก็จะฟูนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำ น้ำที่เอาไปชุบดอกโสนกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีเกลือ แล้วก็เอามาเท ใส่น้ำเนาะ นี่นะคะ นี่ เกลือ เอาละลายนะคะละลายกับน้ำ ส่วนมะพร้าวเราก็เอาคลุก เอาเกลือไปคลุกนิดๆนะคะเพื่อนๆอันนี้ทำให้ ดอกโสนเรามีรสชาติเนาะก็จะใส่น้ำตาลไป เดี๋ยวเรามา ทำกันเลยเนาะเอาดอกโสนใส่ลงไปนะคะ เราก็จะเอาน้ำที่เราเตรียมไว้นี่นะคะ พรมเนาะ พรมให้ทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ พรมให้ทั่วเลย แล้วเราก็จะเอาแป้งมา เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้นี่มาใส่ก่อนเนาะ นี่นะคะ ใส่ก่อนไปเลย ก่อนที่เราจะคลุกแป้งเนาะ นี่นะคะ เราอย่าทำให้หนักมือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดอกโสนเราจะช้ำเนาะ แล้วเราก็จะเอาแป้งใส่ ใส่ลงไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวแป้งเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำ ผ้าขาว ดอกโสนเราไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็ตั้งน้ำจนเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะนึ่งสักพักนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอามะพร้าวมาใส่ค่ะ ก่อนที่เราจะเอา มะพร้าวไปนึ่งเนาะ เราก็เอาใส่เกลือนะคะ ไม่ต้องเยอะเนาะ เพราะว่า ดอกโสนเราก็ใส่น้ำชุบ ใส่เกลือไปแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็นึ่งได้ประมาณ 5 นาทีเนาะ เราก็จะเอา ไอ้นี่มาใส่เนาะ ถ้าเราใส่พร้อมกันก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็นึ่งอีกสัก 2-3 นาทีนะคะ ให้ มะพร้าวเราสุกเนาะ นี่นะคะ รออีกแป๊บนึง นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้ ขนมเราสุก เดี๋ยวเรามาทำแป้งนะคะ แป้งเราก็จะเอาไป ใส่ขนมอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเราจะทำยังไงนะคะ ขนมเราก็จะได้ฟู นี่นะคะ เราก็จะนวดแป้งประมาณนี้เนาะ ไม่แข็งแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ตะแกรงเนาะ ทำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะนำไปนึ่งอีกทีนึงเนาะ นึ่งแล้วก็เราก็เอามาใส่ขนมนะคะ ขนมเราก็จะฟูนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆเนี่ย แล้วเราก็จะนำแป้งส่วนนี้ไปนึ่งอีกทีนึงเนาะ เนี่ยนะคะขนมเราก็สุกแล้วเนาะเราจะเท นะคะ หอมนะคะเพื่อนๆหอมหอมดอกสโหน่เนี่ยหอมเนาะทำขนมอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งส่วนนี้ไปนึ่งนะคะ เกลี่ยๆหน่อยเนาะจะได้สุกไวๆ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งเนาะสักประมาณนะคะสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะนำแป้งที่เรานึ่งนี้นะคะมาเทใส่กับขนมเนาะ เทใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็ ทำอย่างนี้เนาะให้เขาแตกกันนะคะ ก็ขนมเราก็จะฟู หอมเนาะ หอมหอมนะคะเพื่อนๆเราก็จะฟู นี่นะคะเราก็จะได้ขนมดอกสโหน นี่ค่ะอร่อยค่ะหอม หอมหอมเนาะขนมดอกสโหนนี่เขาจะหอมเนาะ เดี๋ยวเราตักไปตักใส่จานกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆขนมดอกสโหนเราก็พร้อมทานแล้วนะคะเราก็จะถ้าชอบหวานเราก็เอา น้ำตาลโรยเนาะน้ำตาล นี่นะคะน้ำตาล หวานมากหวานน้อยก็นี่นะคะ ถ้าใครชอบ งาคั่วก็เอามาใส่อีกก็ได้เนาะ แต่เรามีแค่นี้เนาะงาคั่วก็จะหอมไปอีกแบบนะคะ แต่ถ้าเราซาวกับน้ำตาลอย่างนี้เราก็จะได้กลิ่นดอกสโหนเนาะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ